สวัสดีครับ ผมบ่าวเตี้ยพารวยเดินทางมาวัดบรรทาวังหินครับ ครับบ่าวเตี้ยเดินทางมาขอจุดธูปกับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่วัดท่าวังหินครับ ครับ บ่าวเตี้ยจะ หาตัวดีตัวเด็ดๆ2ตัว3ตัวไปฝาก FC ทั้งบ้านครับครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะ เข้าไปกราบไหว้สักการะ ขอโชคขอลาภกับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ขอจุดธูป ขอเลขตัวเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมทั้งบ้านครับ เอาเตียก็เดินทางมาเกือบถึงตรงนาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเลยครับ ครับเดี๋ยวขึ้นไปกราบไหว้ ครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภครับผม บ่าวเตี้ยก็จุดธูปขอเลขกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกับบ่าวเตี้ยครับว่าองค์ปู่จะให้เลขตัวใด ครับ ตัวแรกองค์ปู่ก็ให้แล้วครับท่านผู้ชมเลข6แล้วครับท่านผู้ชม ครับตัวแรกนี่เป็นเลข6เลยครับ ครับตัวแรกนี่เลข2เลยครับท่านผู้ชมครับครับ ตัวแรกบ่แม่นเลยครับตัวแรกบ่แม่นเลข6เลยครับท่านผู้ชมตัวแรกนี่ตัวเลข2ครับท่านผู้ชม ครับตัวแรกเลข2ครับท่านผู้ชม ครับตัวแรกนี่เลข2ครับ ตัวที่2นี่ก็หัวแหลมๆมาหัวกลมๆมาครับท่านผู้ชมที่เป็นตัวใดเดี๋ยวลุ้นพร้อมๆกันครับ ครับคงจะเป็นเลข3ครับท่านผู้ชมครับ ครับตัวแรกเลข2ตัว2เลข3นะครับท่านผู้ชมครับ ครับเลข3ครับเบิ่งจะชัดแล้วครับท่านผู้ชม ครับเลข3นะครับ ครับเลข3แน่นอนครับ องค์ปู่ก็ให้ ตัวแรกนี่เลข2ตัวที่2นี่เลข3นะครับท่านผู้ชม ครับบ่าวเตี้ยมาจุดธูปขอเลขกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับก็ให้เลขเลยครับ3ตัวครับ623ครับท่านผู้ชมครับ623ครับหมุนเอาครับท่านผู้ชมครับหมุนเอาครับ623หมุนเอาครับ ครับ เพื่อเป็นแนวทางเด็กรัฐบาลฉลากกินแบ่งครับ ครับเพื่อเป็นแนวทางเด็กรัฐบาลฉลากกินแบ่งครับมักกะจัดเด้อครับ มักกะจัดครับบ่มักกะเบิ่งพวกมาเทิงนะครับท่านผู้ชม เขาว่าการมาจดไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมครับครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ ครับบ่าวเตี้ยก็ได้ตัวเลขไว้ฝาก FC ฝากท่านผู้ชมบ้านครับ ครับ ขอให้ท่านผู้ชมบ้านมีโชคมีลาภเฮงๆมันๆรวยๆครับ วันที่16 สิงหาคม66นี้ครับครับบ่าวเตี้ยก็มีคลิปมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ